อะไร อะไรครับ อะไร ก็ dead ahead ไง ใช่ครับผม dead ahead ครับผม เออ <laughs> ในสุดตังค์ผมก็ครบทุกทีนะครับผม ไม่ไงมาแล้วล่ะ Mechanic เรา <laughs> ไม่ไงเลเวล13แล้ว เอาเฮ้ย
A few moments later.
โอเคในที่สุดก็ได้ตังค์มาแล้วอะครับเด็กๆ <laughs> มาละทุกคนนี่เลย เปิดซิงตัวแรกนะครับผม Mechanic เวล13จัดเลย โอ้โห เงินกู มาแล้วครับผมทุกคนมาเราตัดภาพไปที่ช็อตที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับผมผมจะมาเล่นด่านที่2ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าความโหดของ Mechanic เราจะเป็นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเซตก่อนเอาละครับมาดูกันนะครับผมความโหดของ Mechanic นะครับผมไปแล้วครับผมนี่ครับผมเฮ้ยเอ้ยเอาไม่ต่อเอามาใส่ต่อโอ้โหเงี้ยใส่ต่อเขาอย่างนี้โอ้โหยังไงครับผมยังไงครับผมโอ้โหใส่ต่อครับเก็บต่อครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหครับผมสับไว้โอ้โหสับไว้ครับผมโอ้โหเอาเรื่องเอาละครับผม location ที่8นะครับผมด่านที่2นะครับผม <laughs> เราต้องชนะแล้วครับผมอัพบาร์ขนาดนี้นะครับผมมาเรามาดูช็อตที่น่าสนใจกันดีกว่าอ้าวไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มาละไม่สับเลยไม่ไงไม่ไงเป็นไงเป็นไงโอ้ยชนะแล้วครับผมเด็กๆนี่เลยโอเคเรามาด่าน4กันดีกว่านะครับผมมันจะยากสำไหนกันเชียวนะครับโอ้มันง่ายๆเลยขนาดด่าน2ด่าน3นี่โอ้ไม่ง่ายนะเฮ้ยตัวอะไรอะไรเนี่ยทวินไม่รู้ถูกหรือเปล่าโหน่าจะโหดนะเดี๋ยว buff ก่อนละกันนะครับเด็กๆนะครับผมวันนี้จะมาดูความโหดของ Mechanic นะครับผมว่ามันจะโหดสำใดนะครับมาดูกันนะครับผมมันจะโหดสำใดนะครับผมก็ช่วงนี้ก็รอไปก่อนนะครับเราเผื่อมีตัวอะไรโผล่มาไงนะครับผมว่าแต่ซอมบี้นี่มันดูน่ากลัวดีนะ <laughs> มันดูน่ากลัวยังวะโอ้ยมาละนี่ไงนี่ปั๊บไม่ damage 2,000เลยนี่ไงนี่ไงอ้าวเฮ้ยอ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปช่วงเวลาที่น่าสนใจนิดนึงนะครับผมเอาล่ะทุกคนมาถึงเวลาแล้วสินะปล่อยเทพออกมาซะไม่ไงปล่อยเทพออกมาเลยตีนี่ไงมองไม่เห็นหรอกเหี้ยฟันมันอ่ะนี่ไงเก็บหมดเลยสับสับเดียวหายครับผมซอมบี้พวกนี้ไม่ถึกเลยครับผมนี่สับสับสับเลยแล้วก็จบเลยไอ้น้องเฮ้ย easy เอาละทุกคนเรามาดูบอสกันดีกว่ามันจะซ้ำใดกันเชียวนะครับผมนี่คือบอสนะครับผมนะมาดูกันมันจะซ้ำใดนะครับผมโอเคนะครับผมไหนดูสิผมรู้สึกว่าบอสเนี่ยมันจะอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยเอาว่าเราจะตัดไปที่ช็อตที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับผมเด็กๆเปล่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวเล่นใหม่ดีกว่า โอ้โหทุกคนแป๊บนึงนะโอเคมาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาที่ด่านใหม่นะครับผมเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสองสามรอบเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ test ทดลองไงตอนนี้เอาจริงแล้วไง เดี๋ยวปล่อยลูกซองมาก่อนนะครับผมมาแจ๊ะแจ๊ะเขาครับไม่แจ๊ะเลยแจ๊ะเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเราเอานี้มาถูก Energy Spear แดกก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับผม คือถ้าถามผมว่าเอาไฟมาทำไมก็เอามาเผาไอ้พวกนี้ทิ้งนะครับผมแม่ง เกิดมาใหม่เรื่อยๆไงเผาทิ้งดีกว่านะครับผม โอเคช่วงนี้ก็ ก่อนหน้านี้ผมไปดูสูตรการชนะมาแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นสูตรหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าตีจนบอสเนี่ยมันเวลาหมดไม่ใช่ <laughs> ตอนนั้นกูเวลาหมดกูเลยตายไม่ใช่นะคือตีจนบอสเวลาเหลือนิดนึงครับผมเวลาแบบกำลังเริ่มแล้วก็3 2 1ก็ไปประมาณนี้ หรือว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่เรามาดูกันนะครับผมตอนนี้ก็ เล่นๆไปก่อนนะครับผมคือทำไมกูรู้สึกว่าเริ่มมาเลือดกูจนยังวะเลือดลดเนี่ย <laughs> รู้สึกมันจนจนนะครับผมนะเฮ้ยจะแตกแล้วเหี้ยไม่ขึ้นนี่มาก่อนโอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว สับเลย สับโหดเข้าไปสับโหดเข้าไปโอ้ตายนะครับผมโอเคเรามาดูกัน นะครับผมนี่ไงนะครับผม เดี๋ยวลูกซองเนี่ยเป็น Ranger นะครับปั้นเฉยๆนะคือปั้นมาเป็นลูกรักแค่นั้นแหละโอ้โหป้อมมีแตกแล้วโอ้โหเรียกป้อมเลยกูเหี้ยไม่ใช่ป้อมนะครับเป็นรถนะครับกูเล่นนาวีเยอะไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมนี่ไงวางเครื่องยิง อัตโนมัติเขาเรียกว่านะ <laughs> ป้อมปืนนะครับผมโอเควางไปยิงไปอันนี้มีประโยชน์มากป้อมปืนนี้ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ซื้อนะครับผม ของดีนะของดีนะครับผม ของดีเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมว่าจะเผาทิ้ง สักหน่อยดีไหมวะเดี๋ยวรอก่อนแม่งคนเรามาแล้ว โอเคเราจะตีไปเลยนะครับเดี๋ยวขอเลี้ยงน้ำช่วงนี้ก็ขอเลี้ยงน้ำนิดนึงครับ เอาไว้สัก90อะไรประมาณนี้แล้วก็ พอบอสมันปูเขาเรียกอะไรนะ พอบอสมันเลือด มันนับเวลาอะไรสักอย่างอ่ะเราค่อยปล่อยนะโอเคผมไปดูสูตรมานะ มาดูกันนะครับผมตอนนี้ก็เคลียร์เสร็จแล้วก็โอเคเจาะ Energy Spear ให้มันแตกก่อนนะตอนนี้ก็น้ำเราเยอะอยู่นะเผาพวกนี้ทิ้งก่อน เยอะๆเกินนะครับผมเผาทิ้งก่อนโอเคมาดูกัน ตอนนี้ก็ไม่มีรู้จะทำอะไรเหมือนกันนะผมวางป้อมปืนเข้าไปก็ไม่ได้นะผมเก็บไว้ดีกว่าผมว่าผมเก็บไว้ดีกว่านะป้อมปืนอะไรพวกเนี้ย โอเควางไป <laughs> เพิ่งบอกว่าเก็บไว้โอเควางไปเลยกันทั้งนั้นโอเคตีไป แล้วผมมันเลือดปุ๊บ3 2 1มันยิงเลเซอร์หรือเปล่าครับผม ครับผม โอเคตีแบบนี้เขายิงเราโห นี่โอ้โหไม่รู้จะแตก ครับผมปล่อยไปนิดนึง ครับผมโอเคน่าจะอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอมันนับเวลาหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะขีดตีไป อันนี้ก็จะส่งไปนิดนึงนะครับทีละนิดทีละหน่อยนะครับ พอจะเก็บน้ำไว้เยอะๆนะครับพอเก็บน้ำไว้เยอะๆเนี่ยจะค่อยปล่อยไปเร็วๆโอ้โหนะครับโอเคนับเวลายังครับผมเปิดมาสแปมเลยโอเค เฮ้ยลืมไปต้องนับ3 2 1ก่อนไม่เป็นไรไปเลยนะครับผมสแปมสแปมเข้าไปนะครับผม สแปมแบบนี้นะครับผมนี่สแปมสแปมนี่สแปมสแปมสแปมเลยนะสแปมเลยรออะไรสแปมดีนะ ไม่ ระเบิดเลย easy จัดเลยโอ้ยมาละ คุณลุงของเรานะผม ชื่ออะไรกูจำไม่ได้แล้วโอ้ย so easy ว่ะเอาเรื่องนะเนี่ย ค่อนข้างง่ายนะว่าไหมทุกคน